อ๋อเสร็จแล้วต้องเอาเสือเสร็จลูก
เอามันกินยังแม่ลูกคุณนี่
โอ้ย
ยายเพิ่งกินบ่ยายกินแล้วบ่
มามาพี่น้องมากินข้าวปั้นข้าวแล้ว
แล้วสบายดีเด้อพี่น้อง
ครับ
ข้าวกระซิวแห่งแก้วมักเล่น
เรียบร้อยแล้วมันนอนน่ะ
อันนั้นกินยังอ่ะผู้สาวอ่ะ
เฮ็ดแก้วมักเล่นเอามาม่าไม่รู้ว่ามาม่าอะ
อืม
แก้วมักเล่นแซ่บแซ่บ
มาเด้อกินอะไรงานเด้อมานั่งดีๆคือเมื่อวานนี่นะเมื่อวานนี่คือหูแต่เอฟซีรถย่องป่าลงอ่ะนะน้องมานาน่ารัก
คนผู้นี้บ่ให้ไปบอกคนเฮ็ดเฮ็ดหยังเฮ็ดเองเพิ่นเพิ่นฮู้อยู่
ครับ เออ
ท่านบอกแล้วให้บ่เฮ็ดซัก
มันคานเนาะ
อืมรำคาญ
แม่ล่ะ
แต่เมฆคือกัน
นิสัยคือแม่เอามาบอกกูกูให้เห็ดใส่
บอก
บ่บอกแล้วกูจะนั่นเอง
เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นเพิ่นสิเรียบร้อยเพิ่นก็เฮ็ดเองเพิ่นเพิ่นฮู้เบิดเพิ่นฮู้
มาแนะนำแนวบดีกูด่าซ้ำอืม
นี่แม่มาอยู่ร่ำกะกะอุ่นใจอย่างหนึ่งนะพี่น้อง
เพิ่นเมื่อยก็เงียบแล้วสิจ้ะ
เงียบนะไม่แม่เนี่ยมันหนึ่งว่าเพชรก็ได้ มีแนวอยากพาเราไปเฮ็ดคลิปของหันของนี่แล้วมันว่า
สิมาเล่นน้ำทุกเดือนสิมาอยู่
แม่มาโหลดแม่ไม่คอนเทนต์ไหนพี่น้องเบิ่ง
สิมาเล่นน้ำทุกเดือนสิมา
ปีใหม่ผมอยากให้มาทีนะ
สิมาบ่
อืมถ้าเกิดเขาอยากไปหาเที่ยวนั่นเลย
เออเออ
มาเข้าดาว
แม่น คันเขาไปเล่าวนะเขาบอกไงจะเขากับ
มันบ่มีรถ
ปีกายเขาอยู่พุ่นแล้วนะปีนี้ผมอยากให้แม่ขามา
ไกลอยู่นู่น
เออสิมาสิมา
พี่ แม่นแม่น
แม่สิมาพี่ปีใหม่
แม่นแม่นส่วนสงกรานต์เขากับพุ่นแต่เดียวเนาะเปลี่ยนให้พี่น้องเบิ่ง
สงกรานต์ไปหาไปในแรง
แม่นผมอยากให้มาพี่นะปีใหม่เพราะว่าอย่างเพราะว่าพอยังไงนะเขาจังได้พักเทศนั่นเทศนี่แล้วแม่เนาะเมื่อวานนี้ปีไก่เขาอยู่ลาวเลยเด้แม่นบอกว่าปีไก่ก็อยู่ไทยเนาะอืมแต่อีแม่อยู่ลาวเลยอีแม่สำคัญให้มากเข้าดาวพี่บีเนี่ยแกติ่งโตแห้งเลยลูก
อยู่เล่าอ่ะเพื่อนกับเพื่อนแม่กับน้องอะไปใช้กับอะไร
อันว่าง่ายๆครับลาวก็อยู่ได้เออเล่นขึ้นนึงแล้วก็มาพี่มันไม่ได้ไกล
ว่าจะปีใหม่ในเมื่อเล่นน้ำเขาวันม่วนแล้ว
เออ
เปิดตู้ร้องเพลง
แต่ตึมๆเหมือนกันนะแม่
เออกินเบียร์ที่ไหนได้ทางนั้นน่ะ
ขาแบบอะ
ไปแล้วก็ต้องมานอกว่ากันหวนจะขอจะหมูครูลูกหักลูกแฟนคนมาดิ
แม่นยัง
เปิดตู้ร้องเพลงแล้ว
ค่อยย่านว่า ค่อยลืมกด
แล้วก็มักม่วนบ้าเนาะ
ขาแบบไหม
ไปพระราก็ม่วนบัว
นั่นเหรอ
แม่ครับ มันกับปีใหม่มันก็มีทั้งสองมือเลยนะมือคือส่งท้ายกับมือนั่นเนาะ
อืม
ส่งท้ายก็อยู่ลาวขึ้นกับมาไทยก็ได้ว่าได้ยากโอ้ยพี่น้องเอาใจ
ไปที่ฐานมาหลินพลาน
เออ
ปีใหม่
เอา
ไปปีที่ยังเขาเอาเมื่อคนเลยปีใหม่
อืม
โอ้ยปีก็มักมวนแล้วถือกันจะได้บ่เฒ่าก็ลูกเคยนะ
เราเก็บ อืม
เฒ่าก็มักมวนเคยก็มักมวนพ่อแดดแดดไม่เฒ่าร้องเพลงมันเต้นเรียกบอกคิดข่อยอะลงเฟซลงหยังน่ะเต้นห้วยปี
เออ ว่าบอกอะไรป้าจริงเลยครับสิบล้อเลย
อืม
ไทยเล่าเลยเนาะ
เที่ยวมาถูก
แปดรอบแล้วประมาณสิบรอบ
เออเก่งนี่คนขับรถนี่แหละยอมรับ
มุกดาหารกรุงเทพมุกดาหารกรุงเทพ
ตลอดเลยเนาะแรงไปแรงมา
เที่ยวลาวเลยได้ยังไงไปลาวแล้วเที่ยวลาวเลยเดี๋ยว
เที่ยวเล่าแล้ว
รถผ่านลาวเรือนี่ส่งของอยู่ลาวเลยเดี๋ยว
อ๋อ เออเป็นหน้าบริษัทแม่เขา
เออ เป็นหน้าบริษัท
แม่เขามีใบบริษัทมาแกงดังเลยเขาสบาย
มันสบายแบบนี้พี่แก
อืม
ซื้อของยังไม่พอมันกับพวนนะมึงอะ
โอ้สบายพวกเราอีกเนาะ
เมื่อกระจอดแวเอาให้เนี่ยกินได้จ้ะ
สุดยอดเลย
อืมให้พ่อเฒ่าไม่เฒ่ากินน่ะ
อืม
เงินเดือนสี่ห้าหมื่น
โอ้ยคนขับสิบแปดรอบมันมัน
ดีมันก็เอาลูกมาเขาโรงเรียนเดี๋ยวมันพาเขาโรงเรียนหนูเขาโรงเรียน
เห็นเราไปแล้ว
หัวเที่ยวเมื่อคนน่ะสบายเอาของมาให้พ่อให้แม่กินก็สบาย
ครับ
ไปไปจอด
เมื่อคืนนี้ฮอดจากตีสามเนี่ยโตเตะจอดอยู่สุดทางปวดทิ้งปวดเหี่ยวอยู่สุดทาง
เมื่อคืนนี่ให้แม่แล้วผมมันคือแรงเงี้ยเกิดแล้วผมจะได้เหี่ยวคืนหนึ่ง
แม่อยู่
อืม
บ่ค่อยจะจอดเป็นไร
เออ ผมไปดูก็ได้ได้เมื่อคืนนี่นะ
ขึ้นแรกหันดูแห้ง
เออมือไปที่แรกค่ะมือลงระยองนะป้าโต๊ะ
เขากินยังมั้ง
กินสินะไม่กินอย่าง
เออ
อันยังแรกโดนเติบแล้วแหละเป็นชั่วโมง
เมื่อคืนนี่เหี่ยวไปดูก็ได้แรงหลายชั่วโมงเลยแหละถ้ามันมาจอดไฟแดงนี่คนยันหอดเพื่อนอยู่
มัน อันนี้ก็คือกันครับ อันเขาซื้อในเซเว่นเจ้ามันคือว่าเสียบในเซเว่น
อืมเขาแกะเขาขัวเลย
อืม
ของเขาบ้านของเขาคัดอย่างดี
อืมท่านตะวันโอ้แมนบอกผิดตลอดน้องหิวท่าน
มีแจ่วถ้วยเดียวก็กินได้แจ่วอีแม่กินนะแจ่วขี้ข้านเห็ดนะคนคนขี้ข้านเห็ดแจ่วเบิ่งให้ใส่บุกพริกใส่น้ำปลาใส่แล้ว
ประเดกใช้ประเดกขวดเอาหาประเดกตอนกับบ่มี
บ่มีนะ
มีส่วนมากซุมื้อนี้เขาซื้อแต่ปลาแดกขวดนั่นแหละ
พอจะตั้งแกประเดกเตะตอนห้องกล้องอยู่เลย
บ่ค่อยมีหรอกแดดตอน
เว้าเลี้ยงปลาแดกแล้วก็เบิ่งข่าวมื้อเช้าก็จะได้ตน
บ่มีก็มีกัน
ตายห้าคนเลยเฮ็ดหมกปลาแดกขาย มันไปอยู่ในหม่องเฮ็ดปลาแดกอะไรหายใจบ่ออกมันเป็นแก๊สไข่เน่าเลยก๊าซไข่เน่า ตายห้าคน
ตายพร้อมกัน
อืม
มันเป็นไปได้บ่ตายพร้อมกัน
ครับเป็นช่าง
เป็นหยังมันคือบทยอยตายเลยคนเป็นหยังคือตายพร้อมกันเลย
คอย คอยเบิ่งข่าวเพิ่นว่าจั่งซี้กำลังกำลังเพิ่นกำลังพิสูจน์อยู่
อ่า
เพราะว่าสงสัยว่าหมู่ห้องให้ซอยเหลือเราไปซอย พอลงไปแล้วก็หมดสลบเพื่อน คนที่สามก็ลงไปซอยอีกก็สลบอีก คนที่สี่ก็ลงไปลบคนที่ห้าก็สลบนำกันหมด
ลงไปแบบใดแบบใดคือว่าลงไปแล้ว
มันเป็นขุดขี้ดินไว้มันสองเมตรกว่าหรือสามเมตรเนี่ยครับเพื่อ
อ๋อ ลง ใต้ดิน
แม่น
หรือมีอากาศ
กะสิแม่นเนาะ
เขาได้มาขาดอากาศ
อืม
เขาเรียกว่านอนตายอยู่ถือ
แต่ว่า อืมแต่ว่ามันต้องพิสูจน์อยู่แล้วเนาะมันผิดปกติเอาอืมอืมเอาแบบไม่ยังมันอ่ะ
มันเบิดแบตแล้วนะ
อืมพอประสานให้พี่น้องเพราะว่า
หมดแล้ว
บ่อยากให้เห็น
เออ
อืม
ยุงกัดหนากัดตาแต่ที่ตนลูก
อืมอืมอืม
หมุนไปเลยเป็นหมื่นบ้านดีบ้านนี้ ไปซื้อยามค่ะ
แบบเนาะ
อยู่ลาวยามนี่ยังกินแต่สมพักน่ะของพักเสียด
หัว
เดี๋ยวกี้อยู่ระยองเนาะอะไรกินที่สองบักเขียด <coughs> เจ้าไปเก็บเอาของเปลี่ยนปลาเจ้า
มันงามงามอ่ะ
อืม
กิน กิน
เป็นปลาอยู่แล้วแต่กินอ่ะเพราะมือก็เจ้าขุดดินถมไว้
ถ้าชมพักเสียงเขาขั้นเห็นอะไรถึงพักเสียงนั้นปกติค่ะบ่แม่นชมพักเสียงป่าเลยเขาแส่น้ำก่อนบ่ลื่นอะไร
บริแซ่
ขั้นรถมันบ่
พัดบีบออกน้ำหัวมัน
ขั้นจะเกลือบีบออกมันบ่
สวยจัดเลย สวยจัดเลย
บ่บ่บ่
สวยจัดเลย
บ่
สวยจัดเลย
สวยจังเลยถ้าบ่ว่าออกไปแล้ว
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวแบตมันมีสองเปอร์เซ็นต์นะ
ขั้น บ่คือพักกลุ่มนะพักกลุ่มมันต้องแส่ก่อนมันบ่
แต่
หนี
ผมอันนี้ขั้นน้ำผึ้งเราต้องเอาขั้นผักกาดมาเลยน้ำผึ้งน้ำหัวมันออกทิ้งแล้วก็มาใส่ข้าวใส่น้ำอะไรเลย
หนี
น้ำอ่ะน้ำหมวกเนาะ
ตายแล้ว ตายแล้ว
อืมตายแล้ว
อืมหมดแล้ว
แบดเบิร์ดนั่นเห็นบ่ฮะอืม
อืม
ตายแล้ว
อืม
ตายก็ตายมาบอกข่อยเห็นยังนะมันตายมันจะไม่ได้เห็นอืมมันตายอ่ะบ่ได้เห็นจบเข้าใจบอก แม่กี้มึงก็พิมพ์มาป้าคือเก่งแต่ฮอดเลยจี <laughs> โชเฟอร์หนึ่งเงารับแน่อิหยังแน่โชเฟอร์แล้วจนเจียนตกคลองคนยังเพชรกัน
อืม
เขาจะว่ามาถึงในรถบ่หลาย
นั่งจี้กับปัวเนี่ยก็สิเว้าก็ได้งานดีเนาะเมียเจ้าเนาะ
อืม
สบายเลย
งามเลยได้เจ้านายดี
อืม
ดีที่เขาเมียอยู่อิสระเนาะอยู่ภายใน
เป็นว่าอิสระมันง่าย
เจ้าของเขาเลยสนใจเลย
อืมเพิ่น
เจ๊มันอยู่นั่นปล่อยให้ลูกน้อง
เดือนละสองหมื่น
เพิ่นไว้วางใจ
ไปวางใจปล่อยมือได้ปล่อยมือให้
เอา
อืม
เราขายเองเลย
แม่นแบบ
ไม่มี
เอือบยังมาให้แล้วก็ให้ทำให้ปิ้งขายเลย
อ่ะ ไม่มี
ไม่มีแล้วลูกหมดแบตแล้ว หมดแบต
หมดเลย
หมดแบต
ไปเลยนะ
หมดแล้วพี่น้องเอาล่าเท่ากันนะ
อืม
โทรศัพท์
โทรศัพท์อืม
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืม.